ปาดน้ำไหม ไหลเป็นตะยานนะครับ หมุนเป็นไตไก่หรือตัวเนี่ย โอ้ย
ไปหันบ่ได้มันไหลมาทางนี้
อืมโอ้มันตันโอ้ไม่น สวะตันทอตัวเนี่ยเนาะไปไ่ได้ เอามาเบิ้งตรงนี้ครับ หมุนอุ้มลุ่มเป็นไตไก่เลยนี่ พูดละเป็นตะยานครับเป็นตะยาน จวดจาดจวดจาดอยู่ครับ ไหลลงมาทางนี้ โอ้ย พูดละครับ น้ำไหลมันตามคลองน้ำน้ำห้วยครับจากบ้านน้องย่างบ้านนนกอยครับมานี่ ไหลลงมานี่ครับมาบึงกุยสะดืออีสาน ตรงนี้สวามันติดครับนี่ ช่องน้ำไหลที่ลง ไปบึงกุยครับทอลอดถนนลงบึงกุยสะดืออีสาน นี่สวะบักหลายครับนี่ โอ้ย ระบายยากเด้บ้านนี้ครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งกัน เป็นตาย่าน นี่ ดูนะ อุ้มลุ่มอุ้มลุ่มเลยครับสวะติดรอบเลยรอบปากคอครับ อือเป็นตาย่านครับเพราะเป็นตะเขาไก่ดอกเดี๋ยวดินสไลด์ ถล่มลงไปเสี่ยงครับ พูดละ ห้วยจากบ้านหนองย่างบ้านดอนกอยครับไหลมานี่ ไหลมาเพื่อเอ่อลงมา บึงกุยครับไปเบิ่งปากทางปากทอไปปากทางครับ ปากทางน้ำนี่ละ นี่ นี่นี่ครับนี่ หมุนติ้วติ้วเลยครับนี่ ว้าเป็นตาย่านครับ ระดับน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแน่นอน จะสะถ่วมเด้อปีนี้จะสะถ่วมอีกเด้อครับ ให้ได้กินข้าวนำแน่ เฝ้าไปเฝ้าไหลลงน้ำซีไปไกลไวๆเด้อนี่